จากไม้เทียมสีขาวทำยังไงให้กลายเป็นลายไม้แบบนี้ สวัสดีค่ะ อยู่กับโบ BoVer ทำเองได้ไม่เวอร์ ในซีรีส์ผู้หญิงสร้างบ้านน็อคดาวน์อย่างที่โบเกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจะมาพูดถึงการทาสีไม้เทียม แต่ก่อนที่จะไปทาสีกันเนี่ย เพื่อนๆรู้หรือเปล่านะคะว่าไม้เทียมคืออะไร จริงๆแล้วไม้เทียมไม้เฌอร่าหรืออีกหลายๆชื่อที่เพื่อนๆเรียกกันทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์ซึ่งไฟเบอร์ซีเมนต์นะคะก็จะมีส่วนผสมของปูนพอร์ตแลนด์ทรายซิลิก้าและก็เส้นใยเซลลูโลส ดังนั้นได้พูดกันตรงๆไม้เทียมก็คือปูนนั่นเอง ขนาดและความหนาก็มีหลากหลายให้เลือกนะคะ อย่าง สี่ถึงหก มิลแบบนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับทำฝ้าเพดาน ส่วนขนาด สี่ถึงสิบ มิลก็เหมาะกับการทำผนัง ส่วนงานพื้นแบบนี้ก็จะเป็นความหนา สิบหก มิลขึ้นไป ดังนั้นเพื่อนๆควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงาน ต่อมาก็เป็นส่วนของลายนะคะ ซึ่งลายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับความหนาแล้วก็แบรนด์ผู้ผลิตด้วย ในส่วนที่โบเลือกใช้นะคะ ที่เอามาทำเป็นผนังนะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นเซาะร่องแต่ไม่มีลาย ส่วนตัวพื้นนะที่โบเลือกใช้ ก็จะเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนาหน่อย ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นแบบเซาะร่องแล้วก็มีลายไม้มาเลย แล้วก็จะมีอีกแบบนะคะ ก็คือแบบที่ทำสีมีลาย texture มาเรียบร้อยแล้วแบบนี้ ทีนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วนะคะว่าไม้เทียมเนี่ยมีลักษณะประมาณไหนแล้วก็ทำมาจากอะไร เดี๋ยวต่อมานะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเราจะทาสีไม้เทียมยังไงให้เหมือนไม้จริง ทาพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย เดี๋ยวโบจะเริ่มทำจากพื้นก่อนนะคะ โดยจะลงตัว primer ซึ่งยี่ห้อสีที่เลือกใช้ก็จะเป็นสี shera สำหรับทาไฟเบอร์ซีเมนต์โดยเฉพาะ โดยตัวนี้จะเป็นสีเทา เอาจริงๆทุกคนตอนที่โบเอามาใช้ครั้งแรกเนี่ยโบเข้าใจว่ามันเป็นสีขาวนะ แต่ว่าพอมาดูที่ข้างกระป๋องคือมันเขียนว่าสีเทา ทาออกมาก็ไม่ค่อยรู้สึกว่ามันเป็นเทาสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเออมันขาวๆอยู่ คือโดยส่วนตัวนะโบรู้สึกว่าคิดถูกมากๆที่ซื้อ primer แบบมีสีมา นอกจากที่เอามาทาส่วนตรงนี้เป็นพื้นเก่าที่มีรอยกระดำกระด่างของพี่บูมนะคะ อีกส่วนหนึ่งอ่ะที่เป็นพื้นบ้านที่โบซื้อมาใหม่ ช่วงนั้นที่โบวางพื้นไปเสร็จแล้ว มันก็จะเข้าหน้าฝนเนาะ ซึ่งมันก็โดนทั้งฝนทั้งแดดอยู่ใต้ต้นไม้อีก มันก็จะมีความแบบ ขึ้นตะไคร่น้ำ แล้วก็จะมีความ แล้วก็จะมีขี้นกบ้าง ลูกไม้บ้างนะคะ ทำให้มีรอยกระดำกระด่างค่อนข้างเยอะ ทีนี้ถ้าซื้อตัวโปร่งแสงมาเนี่ย โบเชื่อว่าตัวโปร่งแสง <laughs> ซื้อตัวโปร่งแสงมาเนี่ย โบเชื่อว่ามันจะไม่สามารถกลบรอยพวกนี้ได้มิด ส่วนวิธีการทา primer เราก็จะใช้แปรงทาสีทั่วไปทาตามลายของเสี้ยนไม้ ไม่ปัดขวางลาย ไม่ปัดโค้งไปมา โดยที่สีเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเสมอแล้วก็เท่ากันก็ได้ แต่ถ้าถามว่าเราสามารถใช้ลูกกลิ้งทาแทนได้ไหม จริงๆก็เอามาทาได้นะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราใช้ลูกกลิ้งทาเนี่ย ลายเสี้ยนไม้ก็จะถูกกลืนไปหมด และอีกหนึ่งข้อควรระวังในการทา primer แบบมีสี คือเราไม่ควรทาหนาหรือทาหนักมือจนเกินไป เพราะว่าตัวลายเสี้ยนไม้ก็อาจจะถูกกลืนได้เช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าพื้นผิวของเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้มีรอยกระดำกระด่าง หรือว่าไม่ได้ต้องการปรับสีของพื้นผิว ก็สามารถใช้ตัวโปร่งแสงได้ตามปกติเลย ส่วนตัวสีจริงนะคะ โบก็จะใช้ยี่ห้อ woodtec เป็นสีสำหรับทาไฟเบอร์ซีเมนต์โดยเฉพาะ สามารถทางานพื้นและงานผนังได้ การทาก็ให้เราใช้แปรงปาดไปยาวๆ พอจะสุดมือก็สะบัดปลายแปรงทิ้งเบาๆค่ะ แต่ถ้าเราไปหยุดกลางทางก็จะเกิดเป็นรอยแปรงทาสีอาจจะทำให้ดูไม่สวยงาม ต่อมาก็คือผนัง ซึ่งก่อนที่จะทาผนังโบก็จะต้องเอาอะคริลิก sealant เนี่ยยาแนวรอยต่อทั้งหมดให้เรียบร้อยซะก่อน โดยเราจะไม่ใช้ซิลิโคน sealant เพราะว่าตัวซิลิโคน sealant เนี่ยมันจะทำให้สีทาไม่ติด ส่วนวิธีการทาก็จะคล้ายๆกับการทาพื้นค่ะ คือเราจะต้องลง primer ซะก่อน โดย primer ที่โบใช้ก็จะเป็นตัวเดียวกับที่ทาพื้นเลย วิธีการทาโบก็จะใช้แปรงทาสีทาไปตามทางเดียวกัน เพื่อให้กลายเป็นลายเสี้ยนไม้ ซึ่งถ้าเราทาไว้แบบไหน ลายเสี้ยนไม้ก็จะขึ้นมาแบบนั้น แต่ถ้าเพื่อนๆเจอพื้นที่ที่มีความยาวมากๆ แล้วไม่สามารถทาได้ภายในแปรงเดียว และจำเป็นจะต้องนำลายมาต่อกัน วิธีการต่อลายก็คือให้เราเนี่ยทาจากมุมข้างใดข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ลากมาตรงกลางสะบัดปลายแปรงเบาๆ จากนั้นก็ลากมาจากอีกข้างหนึ่ง แล้วก็สะบัดปลายแปรงเข้าหากันเบาๆ แบบนี้ค่ะ และถ้าตรงไหนนะคะ ที่เพื่อนๆทาใช้สีเยอะเกินไป มีรอยสีน้ำเยิ้มๆออกมา เป็นรอยแต้มไม่เรียบร้อย โบแนะนำให้รีบปาดให้เรียบร้อยค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดเป็นรอยกระดำกระด่าง อาจจะทำให้เรารู้สึกดูไม่เหมือนจริงหรือไม่สวยงามได้ หลังจากที่ทาสีเสร็จแล้วนะคะ โบก็เพิ่งรู้ว่าการทำลายเสี้ยนไม้หรือลายไม้อะมันง่ายกว่าที่คิด คือแต่ก่อนอะโบเข้าใจว่ามันต้องออกมาจากโรงงาน หรือคนที่มีความสามารถทางศิลปะประมาณนึงถึงจะทำได้นะคะ ซึ่งโบอะไม่มีด้านทาสีเลย แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอาจจะทำไม่ได้เนาะ แต่พอมาทำจริงๆแล้วเออมันง่าย ด้วยความที่โลกเราปัจจุบันน่ะมันมีอุปกรณ์วัสดุหลายๆอย่างนะคะ ที่ทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ส่วนในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวโบจะมาเพิ่มเติมให้ลายเส้นไม้ของโบเนี่ยดูเหมือนไม้จริงมากยิ่งขึ้น โดยการเพิ่มวงไม้เข้าไป ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โบด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย